ก็ขอสวัสดีและยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไพศาลนครน้ำซิ่งอีกคลิปหนึ่งนะครับ ตอนนี้ผมอยู่บนเรือลากจูงขนส่งสินค้า แล้วก็จะมา บรรยายและรีวิวนะครับล้อยางที่เห็นอยู่ณตอนนี้นะครับ เป็นล้อยางเครื่องบินนะครับ เป็นล้อยางเครื่องบินนะครับ เป็นล้อยางเครื่องบิน เป็นล้อที่ใหญ่มากครับ เป็นล้อที่ใหญ่มากครับดูครับ นี่คือกัปตันเรือของเราครับ นี่คือกัปตันเรือของเราครับ <laughs> กัปตันเรือของเราครับ นี่คือด้านหน้าของเรือนะครับด้านหน้าของเรือ ด้านหน้าเรือและรอบๆนะครับ ให้ชมกันแบบใกล้ชิดเลยนะครับนะครับ ให้ชมกันแบบใกล้ชิด โอ้โห ครับชมกันแบบใกล้ชิด นี่คือหน้าหัวเรือของเรานะครับ หน้าหัวเรือของเรา นี่เชือก เอาไว้ ผูกท้ายผูกเรือนะครับใหญ่มากครับ ครับ ครับ นี่คือบริเวณหน้าเรือครับ อีกชั้นหนึ่งนะครับ โอ้ดูสิครับตอนนี้ บนเรือนี่สะอาดมากครับเขาว่าเขาล้างทุกวันทุกวันนะครับบนเรือนี้นะครับ ดูสิน่าอยู่น่าอาศัยนะครับ นะครับ ตอนนี้ผมรอโอกาสให้เรือหางยาววิ่งมาครับจะได้เก็บบรรยากาศนะครับ เพราะว่าผมมีเวลาเก็บบรรยากาศไว้แค่เพียงเท่านี้นะครับ ดูสิครับ เฮ้ยขยะล้น ครับมาชมกันต่อครับ นี่คือ นานๆทีครับจะได้มานั่งบนเรือแล้วก็ เห็น เรือบรรทุกสินค้าใกล้ๆอย่างนี้นะครับนานๆทีครับ ดูสิครับ ครับ แล้วก็เห็นแมคโครยาวๆมือยาวๆสองคันกำลังทำงานอยู่ ที่เห็นนี่เขาตักฟลูออไรด์ครับยาสีฟันนะครับเนี่ย เขาตักยาสีฟันใส่ รถนะครับเพื่อบรรทุกไปขนส่งสินค้า มีทั้งทางบกและก็ทางน้ำนะครับนี่ครับ อันนี้ก็ส่งไปตามประเทศ กัมพูเชียบ้างเขมรบ้างอินโดบ้างมาเลบ้างนะครับ แล้วแต่ออเดอร์มานะครับ แล้วก็จะมีคันนี้นะครับเรือคันนี้แหละลากไปนะครับ ครับ ชีวิตคนอยู่บนเรือก็อยู่เป็นเดือนนะครับ โอเคครับฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ